ธรรมนิยายชุด สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ประพันธ์โดย สุทัสสาอ่อนค้อม บทที่สิบหก เรียนทำปี่พาทย์ เห็นเด็กหนุ่มวิ่งกลับมาในลักษณะเลือดแดงฉานท่วมมือ ครูชิ้นก็วางปืนลง แกกำลังจะแก้ตัวอีกครั้งหลังจากที่ต้องเสียหน้าไปถึงสองครา เพราะนกร่วงลงมาเพียงครึ่งฝูงขณะที่คนเป็นศิษย์ทำให้มันตกลงมาทั้งฝูงได้ตั้งแต่ยิงนัดแรก เกิดอะไรขึ้นคนถามแทบจะหายเมา ไอ้นกบ้ามันมันจิกผมทำไงดีครับครู เขาถามหน้าซีดเมื่อเห็นเลือดออกมามากผิดปกติ สงสัยจะถูกเส้นเลือดมาข้าจะห้ามเลือดให้ แกใช้นิ้วหัวแม่มือกดลงไปที่ปากแผล หากเลือดก็ยังไม่ยอมหยุด คนอายุสิบหกเริ่มกลัวตายและนึกไปถึงเมืองนรกตามที่ยายเคยเล่า ไม่ได้การเสียแล้วครูชิ้นพูดรู้สึกตกใจไม่แพ้คนเป็นศิษย์ คราวนี้แกหายเมาเป็นปลิดทิ้ง หยิบผ้าขาวม้าที่ใช้ห่อปืนมาฉีกแล้วมัดที่ข้อมือเด็กหนุ่มอย่างแน่นหนาเพื่อให้เลือดหยุดไหลซึ่งก็ได้ผล เจ็บไหมวะ แกถามคนที่หน้าซีดเซียวเพราะกลัวตาย ทั้งเจ็บทั้งปวดเลยครับไอ้นกเวรเสือกมาจิกกูได้เขาถือโอกาสด่านก เอ็งไปทำอะไรมันเข้าล่ะ คนเป็นครูถามตอนที่เด็กหนุ่มวิ่งไล่ตามนกแกกำลังเล็งปลายกระบอกปืนไปยังฝูงนกใหม่ที่พากันบินตรงมายังหนองน้ำจึงไม่เห็นว่าเขาวิ่งไล่ตามนกไป แค่จับมันเองหนุ่มน้อยว่าแต่แรกเขาตั้งใจจะหักขาเพราะเคยทำอยู่บ่อยๆแต่คราวนี้โกรธแค้นนักที่มันมาจิกมือจึงหักคอมันเสีย มันคงกลัวตามสัญชาตญาณของมัน สงสัยวันนี้เราเห็นจะต้องกลับกันแล้วข้าจะพาเองไปทำแผลที่สุขศาลา เกิดเป็นบาดทะยักตายไปข้าก็จะขาดเพื่อนคู่หู คบใครก็ไม่ถูกใจเหมือนคบเอง ครูชิ้นพูดแบบห่วงตัวเองมากกว่า เดินไหวไหมหรือว่าจะต้องให้ข้าแบกแกถาม คงพอไหวครับแต่คงจะแบกปืนไม่ไหว ไม่เป็นไรเดี๋ยวข้าแบกเองค่อยๆไปกันก็ได้ไม่ต้องรีบร้อน แต่ลูกปืนยังเหลืออีกสองนัดครูจะยิงให้หมดก่อนก็ได้นี่ครับ คนเจ็บยังห่วงเรื่องยิงนก เอาไว้วันหลังก็แล้วกันวันนี้ฤกษ์ไม่ดีเสียแล้ว คนเป็นครูบอก แท้จริงแกกลัวว่าจะขายหน้าศิษย์เป็นครั้งที่สามที่สี่มากกว่า ยายสอนว่าเมื่อไรเราทำดีเมื่อนั้นชื่อว่าฤกษ์ดีเหมือนที่พระท่านสวดว่าสุนัขขัดตังสุมังคลัง หนุ่มน้อยพูดเสียงปกติหวังจะให้ครูชิ้นไปคิดเอาเอง วันนี้ฤกษ์ไม่ดีเพราะทำไม่ดี แต่ครูผู้ใจบาปหยาบช้าคิดลึกซึ้งอย่างนี้ไม่เป็น แกพูดได้เพียงว่า เรื่องของพระกับเรื่องของยายเองไม่ใช่เรื่องของข้า ทำแผลที่สุขศาลาเสร็จแล้วครูกับศิษย์ก็แยกย้ายกันกลับบ้าน เด็กหนุ่มไม่ได้แบกปืนกลับมาด้วยเพราะมือเจ็บ ยายรอให้หลานมาหุงข้าวเห็นหลานยังไม่กลับจึงละมือจากการปลูกกระชายขึ้นเรือนมาก่อไฟตั้งหม้อข้าว เอาไว้หลานกลับมาจะให้ไปปลูกต่อจนเสร็จ หมู่นี้กระชายขายดีจนต้องปลูกเพิ่มอีกสองแปลง หลานชายกลับมาเมื่อโพลเพลเห็นหน้าหลานยายก็ร้องทัก ไอ้หนูเอ็งเอาผ้าขาวม้ากับเสื่อไปทิ้งเสียที่ไหนแล้วนั่นมือไปโดนอะไรมา ถึงจะรักหลานมากกว่ารักของทว่ายายก็อดไม่ได้ที่จะถามถึงของก่อน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะความเคยชิน ฝากไว้ที่โรงเรียนครับมือผมเจ็บเอากลับมาไม่ไหว หลานชายตอบ ไปโดนอะไรมาแล้วนั่นใครทำแผลให้ ผมไปทำที่สุขศาลามาสองสามวันก็หาย ยายไม่ต้องห่วงหรอกครับ หนุ่มเจริญพยายามที่จะไม่ตอบคำถามของยายที่ว่าไปโดนอะไรมา จึงแกล้งถามยายว่า วันนี้ยายแกงอะไรครับผมหิวจังเพราะเสียเลือดไปมาก ยายถามว่าไปโดนอะไรมา คนอายุแปดสิบสี่ถามอีก หลานชายเพิ่งจะรู้ตัวว่าไม่ควรพูดถึงเรื่องเสียเลือดไปมาก ไม่เช่นนั้นยายคงไม่ถามซ้ำยายอย่ารู้เลย ผมรับรองว่าปลอดภัยแล้วคนอย่างผมไม่ตายง่ายๆหรอกเพราะผมห่วงยาย เขาพยายามพาออกนอกเรื่องแต่ยายกลับไม่ยอม บอกมาดีๆว่าเองไปทำอะไรมาแล้วก็ห้ามพูดปด บอกมาเดี๋ยวนี้ ยายยื่นคำขาด หนุ่มน้อยจึงตอบแบบไม่ต้องโกหกว่า นกมันจิกผมครับ เองไปทำอะไรมันเข้าล่ะอย่าพูดนะว่าไม่ได้ไปทำอะไรมัน คืออย่างนี้ครับยายเจ้านกตัวนั้นมันถูกยิงร่วงลงมาแล้วผมก็ไปจับมันเลยถูกจิกเข้าให้ คนพูดมิได้โป้ปด ใครมันใจไม้ไส้ละกรรมไปยิงมันเข้าล่ะ เองพอจะรู้บ้างไหม ก็พอจะรู้หรอกครับแต่ผมว่ายายอย่าไปสนใจเจ้าคนยิงเลยสนใจผมดีกว่าผมหิวข้าวจนตาลายแล้วนะครับเขาว่า เอาละยายไม่อยากรู้ก็ได้ว่าใครเป็นคนยิงนกตัวนั้น แต่ยายรู้ว่าเขาจะต้องได้รับกรรม กรรมมันมีผลมีวิบากนะไอ้หนูใครที่ทำกรรมอะไรไว้ถึงคนอื่นไม่รู้ตัวเขาเองนั่นแหละรู้ ยายพูดด้วยค่อนข้างแน่ใจว่าตัวการของเรื่องไม่น่าจะเป็นใครอื่นนอกเสียจากหลานชายของยายเอง เพราะหากเป็นคนอื่นหลานชายจะต้องรีบบอกไม่ทันให้ยายต้องถามด้วยซ้ำ มนุษย์เราก็อย่างนี้เองโทษของผู้อื่นมองเห็นง่ายแต่ของตัวเองทำเป็นมองไม่เห็น ไม่จริงเสมอไปหรอกยายหลานชายแย้งเพราะไม่เห็นด้วยไม่เช่นนั้นคนเขาจะพูดกันหรือว่าทำชั่วได้ดีทำดีได้ชั่วคนที่เขาทำชั่วแต่ไม่ต้องรับผลของมันก็มีถมเถไป ยายจะให้ผมยกตัวอย่างไหมล่ะที่ตำบลบางม่วงหมูนี่ก็มี นั่นเพราะเขายังกินบุญเก่าอยู่น่ะสิแต่เชื่อยายเถอะเมื่อไรที่บุญเก่าของเขาหมดเขาจะต้องรับผลกรรมที่ทำยายจำได้นะไอ้หนู สมภารวัดศรัทธาภิรมย์ท่านเทศให้ฟังบ่อยๆท่านว่าสมัยพุทธกาลพระพุทธองค์ก็เคยตรัสเรื่องนี้แก่ท่านอนาถปิณฑิกะเศรษฐีพระองค์ตรัสว่า ดูก่อนคฤหบดีแม้บุคคลผู้ทำบาปในโลกนี้ย่อมเห็นบาปว่าดีตลอดเวลาการที่บาปยังไม่เผด็จผล แต่เมื่อใดบาปของเขาเผด็จผลเมื่อนั้นเขาย่อมเห็นบาปนั้นว่าชั่วแท้ๆ ฝ่ายบุคคลผู้ทำกรรมดีย่อมเห็นกรรมดีว่าชั่วตลอดการที่กรรมดียังไม่เผด็จผลแต่เมื่อใดกรรมดีของเขาเผด็จผล เมื่อนั้นเขาย่อมเห็นกรรมดีว่าดีจริงๆดังนี้ เหมือนคนที่ยิงนกตกลงมาเขาก็คิดว่ากรรมชั่วนั้นดีต่อเมื่อถูกนกมันจิกเอาจึงได้รู้ว่ากรรมชั่วนั้นชั่วแท้ๆยายอ้างพุทธพจน์แถมยกตัวอย่างประกอบ หลานชายฟังแล้วแทบจะหายหิวจึงแกล้งชมว่า แม้ยายผมนี่จำเก่งจริงๆขนาดพระพุทธองค์ตรัสไว้ตั้ง สองพันสี่ร้อย กว่าปีมาแล้วยังจำได้ เขาเรียกว่าคนแก่เจ้าปัญญา ยายพูดพร้อมกับยืดอก คนรุ่นยายนี่ความจำดีนะครับ สมภารวัดศรัทธาภิรมย์ก็เหมือนกัน เวลาท่านเทศท่านสามารถหยิบยกอะไรต่อมีอะไรมาให้ญาติโยมฟัง ข้างฝ่ายญาติโยมก็ช่างจำ บางคนอ่านหนังสือไม่ออกแต่ความจำดีเหลือเกินท่านพูดอะไรจำได้หมดทุกคำเลยแถมบางครั้งจำได้เกินกว่าที่ท่านพูดเสียอีกหนุ่มน้อยพูดแขวะคนอายุแปดสิบ สี่ นั่นสิส่วนคนที่อ่านออกเขียนได้กลับจำไม่ได้ทั้งจำไม่ได้และทำไม่ได้ท่านเทศให้ฟังก็เลยเหมือนท่านเป่าปี่ใส่หูควายไม่เกิดประโยชน์ เมื่อหลานแขวะมายายจึงแขวะไปบ้าง แกงในหม้อเดือดจนล้นออกมาข้างนอกยายจึงเปิดฝาเอาทัพพีคนแล้วตักขึ้นชิม ได้รสเปรี้ยวๆเค็มๆพอดีแล้วจึงยกลง แกงอะไรนะยายหอมจัง ผมชักน้ำลายไหลแล้วสิ แกงส้มผักบุ้งใส่ปลาหมอ ยายตอบ ปลาตายอีกตามเคยเฮ้ออยู่กับยายนี่กินปลาตายตลอดชาติเขาบ่น ปลาไม่ตายมันจะยอมให้เองกินหรือ ยายย้อน ผมหมายถึงว่าปลามันไม่สดน่ะ ยายรู้ว่าผมหมายถึงอะไรแต่ก็แกล้งยั่วผม แล้วเองไม่ได้ยั่วยายว่างั้นเถอะ เอาละเอาละยายอยากว่าอะไรผมก็ว่าไปผมจะกินข้าวแล้วเขาหยิบชามกาไก่จะมาตักแกง เดี๋ยวก่อนยังกินไม่ได้ต้องแบ่งไว้ใส่บาตรพรุ่งนี้ก่อน ยายห้าม แล้วหยิบหม้อดินใบย่อมมาแบ่งแกงส้มสำหรับไว้ถวายพระ ผมเกลียดพระจังเลยยายรู้สึกว่าท่านจะเอาเปรียบชาวบ้านมากไปหน่อยกินก็กินก่อนแถมคนยังเลือกของดีๆไว้ให้ ไม่ว่าจะเป็นข้าวหรือผักผลไม้เมื่อถึงฤดูที่ออกใหม่ต้องแบ่งไว้ถวายพระก่อนคนถึงจะกินได้ผมละเกลียดพระเสียจริงๆเขาย้ำโบราณท่านสอนว่าเกลียดขี้ขี้ตามเองเกลียดพระต่อไปเองจะต้องไปเป็นพระ ยายว่า จ้างผมก็ไม่เป็น ผมจะบวชสักหนึ่งพรรษาพอเป็นธรรมเนียมแล้วก็จะสึกมามีเมีย หนุ่มน้อยว่าพลางช่วยยายจัดสำรับกับข้าว ก็ไหนเองบอกว่าจะให้ได้ฌานอย่างหลวงพ่อช้างแค่พรรษาเดียวจะสำเร็จได้ยังไง หลวงพ่อท่านบวชตั้งแต่เด็ก เด็กบวชพระได้หรือยายหนุ่มน้อยยั่วก็บวชเป็นเณรก่อนสิพออายุครบยี่สิบถึงบวชพระ ยายตอบแล้วยกสำรับออกไปที่ระเบียงหลานชายช่วยอะไรได้ไม่มากนักเพราะเหลือมือข้างเดียวที่ใช้งานได้ ยายทำไมปลาหมอเนื้อหวานจัง ยังกับเอาปลาเป็นๆมาแกงแน่ หลานชายถามขึ้นเพราะรสชาติของปลาอร่อยกว่าทุกครั้งที่ยายแกง พี่สาวเองเขาเอามาให้ขอดเกล็ดมาเสร็จสรรพรวมทั้งผักบุ้งด้วยเองก็เลยได้กินปลาสดสมใจยังไงล่ะ ยายบอกอย่างไม่ยินดียินร้าย แล้วแบบนี้ยายบาปไหมครับเขากังขา บาปถ้ายายรู้เห็นเป็นใจด้วย แต่นี่ยายไม่รู้แล้วก็ไม่ได้บอกให้เขาเอามาให้เขาเอามาเอง งั้นผมก็ไม่บาปเหมือนกัน แหมดีใจจริงๆที่นานๆจะได้ลาภปาก เอ็งบาปแล้วไอ้หนูเอ็งยินดีที่ได้กินเนื้อเขาแค่นี้ก็บาปแล้ว แม้ว่าจะไม่ได้ลงมือเองแต่เมื่อใจยินดีก็ถือว่าเอ็งพอใจในอกุศลกรรมถึงไม่ใช่กายทุจริตก็เป็นมโนทุจริต อ้าวแล้วจะให้ผมทำยังไงถึงจะไม่บาปล่ะครับ เอ็งก็กินด้วยความวางเฉยสิคือไม่ยินดียินร้ายมียังไงกินอย่างนั้นแบบนี้ถึงจะไม่บาป ยายถือโอกาสอบรมสั่งสอน อาหารที่ว่าอร่อยนั้นแทบจะหมดรสชาติเมื่อต้องกินข้าวเคล้ากับเสียงเทศ เมื่อหมดจานแรกแล้วหนุ่มวัยสิบหกจึงไม่เติมข้าวอีก อิ่มแล้วหรือก็ไหนว่าหิว ยายท้วง ผมกลัวบาปมากขึ้นนะครับเขาแซงว่าแล้วจึงเก็บจานข้าวเข้าไปไว้ในครัว เห็นหลานอิ่มยายพลอยกินไม่ลงจึงเก็บสำรับกับข้าวยกไปให้เขาล้าง จากนั้นจึงลงไปปลูกกระชายต่อที่สวนหลังบ้าน ล้างถ้วยจานเสร็จหนุ่มน้อยจึงตามลงไป เขาช่วยอะไรยายไม่ได้มากนักเพราะมือข้างหนึ่งใช้การไม่ได้ตอนล้างชามก็ทำด้วยความยากลำบาก ยายใช้เสียมขุดดินลึกลงไปประมาณสองนิ้วแล้วนำหน่อกระชายลงปักกลบดินพอหลวมๆยายปลูกเสร็จไปแปลงหนึ่งแล้วคิดว่าแปลงนี้จะให้เองช่วยก็พอดีมัดมือเจ็บเสียก่อน นี่ข้าวสารก็ใกล้จะหมดกระสอบแล้วลำพังยายคนเดียวคงตำไม่ไหว เห็นจะต้องไปขอแรงพวกพี่ๆเองมาช่วยสักวัน ยายพูดเหมือนบ่น หนุ่มน้อยเพิ่งจะสำเนียก ว่าความคึกคะนองของตนมีผลกระทบมาถึงยาย คนอายุเกือบเกือบเก้าสิบน่าจะได้พักผ่อนให้สบายในบั้นปลายชีวิตแต่กลับต้องมาทุกข์ทนเหนื่อยยากเพราะหลานชายคนเดียว เขาจึงคิดว่าจะพยายามช่วยงานยายทั้งๆ ทที่มือเจ็บ ดังนั้นเมื่อยายปลูกกระชายเสร็จและกำลังจะไปตักน้ำมารด เขาจึงพูดขึ้นว่า ยายไม่ต้องผมจะไปตักเอง อย่าเลยประเดี๋ยวแผลจะอักเสบนะไอ้หนู ยายห้าม ไม่เป็นไรหรอกครับผมจะพยายามไม่ให้มันถูกน้ำ ว่าแล้วก็หักกระแตงคู่ชีพเดินไปยังแม่น้ำเจ้าพระยา ตักน้ำมาให้ยายรดกระชายสองแปลงแปลงละสองหาบ ขอบใจมากไอ้หนูที่อุตส่าห์ช่วยยายทั้งๆทที่มือเจ็บขอให้จำเริญจำเริญเถิดพ่อคุณ ยายให้ศีลให้พร จำเริญอยู่แล้วละยายก็ผมชื่อเจริญความหมายเดียวกับจำเริญนั่นแหละ หนุ่มน้อยบอกยาย เวลาคนเฒ่าคนแก่ให้ศีลให้พรเองต้องยกมือขึ้นสาธุถึงจะถูกไม่ใช่มาต่อล้อต่อเถียงแบบนี้ ยายเปลี่ยนไปให้พรอีกแบบหนึ่ง ก็มือผมเจ็บหลานชายแก้ตัว เมื่อก่อนที่มือเองยังไม่เจ็บยายก็ไม่เห็นเองทำ อย่ามาอ้างหน่อยเลยยายรู้เท่าทันหรอกนะ คราวนี้หลานชายไม่ตอบเพราะไม่รู้ที่จะตอบว่าอะไร หลังจากไหว้พระสวดมนต์เสร็จเรียบร้อยแล้วยายก็เข้านอน หลานชายทำหน้าที่นวดตามปกติเช่นทุกคืน จะผิดปกติไปบ้างก็ตรงที่คืนนี้เขานวดด้วยมือข้างเดียว ส่วนอีกข้างกำลังป่วย วันนี้เองไม่ได้ไปเรียนทำปี่พาทย์นะสิ ยายถาม ทำปี่พาทย์ของยายหมายถึงไปเล่นดนตรีไทย ไม่ได้ไปครับ ครูสมใจบอกว่าฝีมืออย่างผมออกงานได้แล้ว เดือนหน้าบ้านเหนือเขาจะแต่งงานครูจะให้ผมไปทำปี่พาทย์เป็นงานแรก ได้เงินด้วยนะยาย หนุ่มน้อยอวด ดีอย่าไปทำให้เขาวงแตกเสียก็แล้วกัน ยายเป็นห่วง รับรองมือชั้นนี้แล้วว่าแต่ว่าไอ้มือที่ป่วยอยู่นี่จะหายทันหรือเปล่าก็ไม่รู้ถ้าไม่หายก็เสร็จกัน คนพูดออกวิตก อยากหายเร็วๆไหมล่ะยายจะบอกเคล็ดลับให้ ทำยังไงครับถามอย่างสนใจ ก่อนนอนให้ไหว้พระสวดมนต์เสร็จแล้วขออโหสิกรรมเจ้านกตัวที่จิกเอง ว่าถ้าเคยมีเวรมีกรรมต่อกันมาก็ขออโหสิกรรมกันเสีย แล้วจึงแผ่เมตตาให้เขา ถ้าเองทำได้รับรองว่าแผลหายวันหายคืนเชียวละ ตกลงผมจะเริ่มคืนนี้เลย ยายหายเมื่อยหรือยังครับ ยังแต่เอาเถอะเองจะไปสวดมนต์ก็ไป อย่าลืมทำตามขั้นตอนที่ยายบอกก็แล้วกัน สวดมนต์ขออโหสิกรรมแล้วจึงแผ่เมตตา ยายทบทวนให้อีกครั้ง ครับจำได้แล้ว เขากราบที่เท้ายายด้วยมือข้างที่ไม่ได้ป่วย ช่วงที่มือเจ็บไม่ต้องไปขายของที่บางขามก็ได้ ยายบอกครับ หนุ่มน้อยรับคำแล้วจึงลุกออกไปยังห้องนอนของตน